ดีจ้า ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ tr41 และนี่คือ n-age Awakening ครับ และในที่สุดเซิร์ฟเราก็มี S Hero แล้วครับ พร้อมกับปีกน่าจะบวก 15 มั้ง สีแดงๆ อย่างนี้ เลื่อมๆแดงๆ อย่างนี้น่าจะบวก 15 มั้ง S Hero คนนี้ชื่อ Halloween ครับ เขาเป็น Developer ของเกมนี้ครับ อ้าว มันไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแนวทางการอัพ skill ของสายหมัด เตือนไว้ก่อนว่าอย่าเชื่อผมทั้งหมดนะครับ อย่าเชื่อผมทั้งหมด ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ ก็ก่อนไปรับชมขอฝากกดไลค์ให้คลิปนี้และกด Subscribe ให้ถึง 300 คนด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนทำก็คือลบล้างภาพเก่าๆ ที่เราเคยเล่น n8 ทิ้งไปให้หมดครับ ภาพจำการเก็บเวลเก่าๆ ให้ทิ้งไปก่อน ภาพจำการอัพ skill เก่าๆ ให้ทิ้งไปก่อนครับ แล้วมาฟังกันตรงนี้ วันนี้ผมจะเจาะเรื่องสายหมัดก่อน เนื่องจากว่าตัวผมเองเล่นสายหมัด เดี๋ยวจะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะยืมตัวละครเพื่อนที่เป็นสายเวท สายปืน สายดาบ เอามารีวิวให้ฟัง สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้จะใส่ไว้ในทุกๆคลิปของทุกสายอาชีพนะครับ ตอนนี้ n8 Awakening จะแบ่งออกเป็น 2 สาย คือ 1 สายโซโล่ สายโซโล่คือการทำอะไรคนเดียว เก็บเลเวลคนเดียว ตี monster คนเดียว หาของคนเดียว กับ 2 สายปาร์ตี้ สายปาร์ตี้คือการที่ทำอะไรพร้อมกับเพื่อน ไปกับเพื่อนมีปาร์ตี้ในการเก็บเลเวลไปเป็นกลุ่ม ซึ่ง 2 สายนี้ทุกคนต้องมาตัดสินใจว่าคุณจะเล่นสายไหน ระหว่างสายโซโล่หรือสายปาร์ตี้ มันจะต่างกันที่การอัพ skill ครับ paragraph ที่ 2 พูดถึงการอัพ skill ของสายโซโล่ ผมพูดไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนว่าไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ วิธี trick การเล่นของแต่ละคนจะแตกต่างกัน อันนี้ผมจะนำเสนอข้อดีและข้อเสียของ skill ของสายหมัด skill สายหมัดคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับ เอาแค่ถึงมา 80 นะ คือมา 80 จะเปิดที่ Cross Counter กับ Marvel ใช่ไหมครับ สายโซโล่ครับทำอะไรคนเดียว เก็บเวลคนเดียวปล่อย bot คนเดียว เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ bot ได้คุ้มค่าครับ แต่สิ่งที่สายโซโล่ต้องทำคืออะไรรู้ไหม สายโซโล่ต้องอัพ skill เดี่ยว ซึ่งแผง skill ของสายหมัด มันจะมีอยู่ skill เดียวเท่านั้นที่เป็น skill เดี่ยวนะครับ นั่นคือ skill นี้ครับ Critical ถ้าใครเล่นภาษาอังกฤษมันจะใช้ชื่อว่า Flash มั้ง น่าจะใช้ชื่อว่า Flash ตรงนี้ครับ เป็น skill หากินของสายโซโล่ คือทำอะไรคนเดียว เพราะว่ามันจะปิดมอนไวมาก ผมแนะนำให้อัพ Critical เต็ม โจมตีเต็ม Defense เต็ม Speed เต็ม นะครับ อันเนี้ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้แล้วแต่ Dead Shot เนี่ย ทอร์นาโดถ้าสายโซโล่อัพไว้ 1 พอ อัพไว้แค่ 1 พอ เพราะว่าเอาไว้เก็บทักษะต่อ Cross กับมาเวลไม่ต้องอัพครับ ไม่คุ้มเลย 2 skill นี้เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มเลย ไม่ว่าจะเป็นสายโซโล่หรือสายปาร์ตี้ก็ตาม สายหมัด 2 skill นี้ตอนนี้ให้ตัดทิ้งไปเลยครับ อย่าไปอัพเสีย skill point ฟรีๆ แต่ถ้ามันเหลือคุณอัพได้ ถ้าอันนี้เต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้ว แล้วก็ critical นี่เต็มแล้ว เพราะอะไรถึงไม่คุ้มค่า Cross Counter ครับ เรายังไม่สามารถไปเจอ monster ที่เลเวลมันสูงมากๆ อย่างเช่นเรายังไม่ได้ไปเจอหุ่น เรายังไม่ได้เจออะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องอัพ เพราะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ อันที่2 skill Marvel ภาพจำครับ ภาพจำของทุกคนที่เตะเปี้ยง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 ให้ตัดทิ้งไปเลยครับ skill Marvel ที่เป็น passive ตรงเนี้ย ห่วยแตกที่สุดของสายหมัดเลยก็ว่าได้ ตอนนี้อ่ะห่วยแตกมากๆ ถ้าคุณไม่ได้ใส่หมัดมาเวลไม่ได้ใส่หมัดกะโหลก ไม่จำเป็นไม่ต้องอัพ ผมอัพเต็ม 20 โอกาสสำเร็จมันอยู่ที่ 25%สร้างความเสียหายอีก 25%ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆ เพราะฉะนั้น 2 skill นี้เป็น skill ที่ไม่คุ้มค่าที่สุด ไม่ควรอัพที่สุด พี่ครับแต่ผมเป็นสายปล่อย bot ครับ ผมเก็บคนเดียว โอเค ถ้าคุณเป็นสายปล่อย bot ผมเก็บคนเดียว นี่ครับ อัพไปเลย critical เต็มมาเวลเต็ม แล้วคุณปล่อย bot ปล่อย bot แล้วติ๊ก ใช้ทักษะอัตโนมัติไว้ ใช้ ล่าสัตว์อัตโนมัติไว้ แล้วคุณ ล็อก skill ไว้ที่มาเวลเอ้ย ล็อก skill ไว้ที่ critical จบเลย ปล่อยเต็มที่ทั้งวันทั้งคืนได้ ปล่อยไป นี่คือสายโซโล่ สายโซโล่ skill หมัดเดียว ต่อไปสายปาร์ตี้ครับ สายปาร์ตี้ทำอะไรเป็นกลุ่มทุกอย่างเป็นกลุ่ม สิ่งที่ตามมาครับ คุณจะไม่ได้ปิดมอนเพียงตัวใดตัวหนึ่ง คุณจะปิดมอนเป็นฝูง พอคุณปิดมอนเป็นฝูง skill เดี่ยวทั้งหลายมันจะไม่จำเป็นครับ อย่างเช่น critical ที่สายโซโล่อัพไปเมื่อกี้ เราไม่ต้องอัพครับ เอ้า แล้วมาเวลกับคอร์สแล้วแต่ว่าอยากอัพ point เหลือหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องอัพครับ แล้วเราต้องอัพอะไร อัพอย่างนี้ครับ สายปาร์ตี้นะครับ power เต็มครับ ป้องกันอัพเต็ม วิ่งอัพเต็ม Dead Shot อัพไว้1ที่เหลือลงไปที่ทอร์นาโด 30 แต่ผมขอแนะนำว่า คุณจะลงทอร์นาโดได้ตะ30 ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่า หลังจากนี้ไป คุณจะใช้ทอร์นาโดในการเก็บเลเวล เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าคุณอัพ ทอร์นาโด 30 ต่อให้คุณใช้หมัดแรกเกิดไปหมุนมอน มันก็เข้าแรง เพราะว่า skill มันหนักครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องชั่งใจว่าอ่ะคุณอาจจะเก็บทักษะมาที่ 90 ก่อนก็ได้ แล้วค่อยอัพทอร์นาโดเต็ม แล้วค่อยเก็บเวลไปเรื่อยๆ มันคือความเสี่ยงสำหรับสายปาร์ตี้นะ แต่ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเรายังไม่มีใครเข้าหุ่นได้ อาวุธ skill ในเซิร์ฟยังน้อยอยู่นะครับ ต่อให้หุ่นเปิด แต่คุณไม่ได้ใส่อาวุธ skill คุณเลเวล 50 60 คุณเข้าไปตีหุ่น ต่อให้คุณอัพ skill critical 30 ไปต่อยหุ่นปั้งปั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 งก็ไม่ตายอยู่ดี ทีเนี้ยคุณต้องมาชั่งใจว่าระหว่างสายโซโล่กับสายปาร์ตี้ คุณจะเลือกอะไร แล้วถามว่าสายไหนเลเวลไวกว่า แน่นอนครับว่าสายปาร์ตี้เนื่องจากเลเวลมันหารเท่ากัน แล้วเราปิดมอนได้เยอะกว่า สายปาร์ตี้เลเวลจะไวกว่า แต่ถามว่าสายไหนสบายกว่า แน่นอนว่าต้องเป็นสาย bot ที่ปล่อย bot ไว้ตลอด เราไม่ต้องทำอะไรแค่ปล่อย bot ครับ สายโซโล่มันจะสบายตั้งแต่เลเวล 1 จนถึง 50 ครับไอ้จนถึง 60 คุณใส่เลย skill เดียวเลยป้างป้างป้างเข้าท่อไปใส่ skill เดียวป้าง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 พอคุณเข้าล็อตได้สายปาร์ตี้จะได้เปรียบมากๆครับ เพราะว่ามอนที่ลอตเลือดเยอะให้ EXP เท่ากับมอนในถ้ำหรือสูงกว่า เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มกันมาแล้วฆ่าปาร์ตี้เป็นกลุ่ม มันจะได้ EXP ได้เร็วกว่า คลิปนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้ว แล้วทีนี้ทุกคนก็ไปตัดสินใจกันเอาเองว่าอยากจะเล่นสายไหน ไปละจ้า